นายหญิงท่านแน่ใจแล้วเหรอว่ากลิ่นลาเวนเดอร์น่ะมันหอมขนาดนั้น ท่านอาจยังไม่รู้ว่ากลิ่น original ก็หอมไม่แพ้กลิ่นลาเวนเดอร์เหมือนกันนะ เจ้าหนูลาเวนเดอร์น่ะมันหอมที่สุดเลยนะ งั้นเหรอ งั้นเราต้องมาดวลกันแล้วล่ะนะ เตรียมตัวให้ดีล่ะ ยังไงกลิ่น original ก็ไม่มีทางสู้กลิ่นลาเวนเดอร์ได้หรอกนะ <laughs> เยอะเยอะตายซะเจ้าพวกยุงห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ไม่ว่าจะกินไหนก็กินยุงได้ทั้งคู่ ไปซื้อมาใช้ซะ ได้แล้วคำคมสุดท้าย มีดบาดมือแต่เธอดันบาดใจ เกเรจริงๆนะเราเนี่ย ให้เสียงภาษาไทยโดย Little Boy